อันนี้ผมขอจะมาอธิบายตัวระบบ switching จีนที่มันอยู่ในตัว อะแดปเตอร์นะครับ ที่จ่ายไฟให้กับ ตัวกล้องวงจรปิดนะ มันเป็นวงจรที่มันง่ายๆ มันไม่มี การป้องกันอะไรเลย อันนี้ด้านบนปริ้นคุณจะเห็นว่ามันจะมีตัว หม้อแปลงตัวหนึ่ง แล้วก็มี C สองตัว กรองไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แปลงมาเป็น ไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ แล้วก็ออกมาเป็น ห้า โวลต์ตรงนี้ นอกนั้นมันก็ไม่มีอะไร มันจะไปอยู่ที่ตรง หลังปริ้นนะครับ มันอยู่ตรงหลังปริ้น แบบเนี้ย เห็นไหม มันจะจ่ายไฟเข้ามาสองขั้วตรงนี้นะครับเนี่ย ทางด้านซ้ายเนี่ย ผ่านตัว ไดโอด เป็น bridge ไดโอดนะครับ ตรงใต้ C ตัวนี้มันจะใต้ใต้ bridge ไดโอดตัวนี้มันจะมี C ที่ที่เราเห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ย ประมาณค่าประมาณ สองไมโครมันน้อยมากเลย หลังจากนั้นเนี่ยมันจะ มาเข้า ไอ ซี switching เจ็ดขานะครับ แต่ก่อนจะเข้าเนี่ยไฟไฟบวกมันจะวิ่งมาเข้ามาผ่านขดลวดนะครับ คือมาแปลงไอ้ข้างบนนะ เข้า switching นะครับ ไอ ซี switching ข้างในอาจจะเป็นตัว MOSFET นะครับ แล้วก็มันมาออก อีกขาหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นขดลวด วิ่งเข้ามาผ่าน แล้วก็ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ ขดลวดจะถูกสวิตช์ตรงนี้นะครับ เป็นพันออกไป นะครับ แล้วมันก็จะ จ่ายไฟนะมา เป็น เป็นสองทางนะครับ ก็คือทางหนึ่งมันจะเป็นขดลวดข้ามไป นะครับ แล้วก็ผ่าน R ตัวหนึ่งนะฮะ เราวกกลับครบวงจรที่ไฟลบนะครับ อีกส่วนหนึ่งมันจะวิ่งไปด้านบน ผ่าน C นะฮะ วกกลับมาครับ มาป้อนกลับให้กับ เจ้าตัว ไอ ซี Switching ตัวนี้ ปรากฏมันมันก็แค่ผลิตพันธุ์ออกมา ไฟที่ได้ประมาณ ห้าโวลต์เนี่ย มันอาจจะไม่นิ่งก็นะครับ ตัวนี้เนี่ย เพราะว่ามัน มันกากไง มันมันไม่มีระบบป้องกันอะไรเลย หลังจากที่มัน ทำเป็นพันออกไปแล้วเนี่ย มันจะไป สวิตช์เป็นไฟต่ำตรงนี้นะครับ เนี่ย มันจะผ่านตัว ไดโอดตัวเดียวนะครับ แปลงไฟไป แต่พอผ่านมาแล้วก็ไปบวก นะครับ ตรงนี้จะเป็น C filter นะครับ ค่ามันก็น้อยมากเลยผมว่าไม่เกินร้อยหรอก ดูเลยเนี่ย แล้วไฟ มันจะก็มันก็จะผ่าน R ตัวหนึ่งนะครับ มี R ด้วย ตัวเนี้ย มันเหมือนมัน มัน drop ไฟอยู่ แต่ยังไงนะกระแสมันก็ไม่พอนะ จ่ายเข้ากับเจ้าตัว จ่ายกับตัวกล้องอ่ะ แล้วนี่ตัวกล้องที่ใช้เห็นอยู่เนี่ย มันมีพวกมอเตอร์อยู่สองตัวที่จะคอยหมุน ซึ่งมันจะกินกระแส ที่เห็นอยู่นะครับ ในอะแดปเตอร์เนี่ย มันกินอยู่ประมาณ ห้าถึงหกร้อยมิลลิแอมป์นะครับ มันเยอะนะครับตัวนั้นหนักถึงครึ่งแอมป์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่มันจะทำงานผิดพลาด ที่มันจะมี ripple เข้าไปรบกวนน่ะ คือไฟกองไฟไม่เลี่ยนเนี่ย เข้ามาในกล้องเนี่ยสูง จึงมีเหตุการณ์ที่ว่า ช่วงเปิดติดครับ บางครั้งมันก็รวน มันก็จะดับ ก็จะแฮงก์ไปเลยนะครับ อย่างที่เราเห็นกัน เนี่ยเนี่ย มันมันน้อยอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ผมก็เลยลองเปลี่ยนอะแดปเตอร์ดู ปรากฏว่ามันก็ใช้ได้ขึ้นมาทันที อันนี้เป็นอะแดปเตอร์เป็นวงจรครับ แต่ว่ามัน มันไม่ perfect ขนาดนี้ ผมขอยกตัวอย่างไง มันก็จะคล้ายๆกันนะ มันจะมี ไอ ซี เจ็ดขานะครับ ตระกูลใน ที เอ็น วาย สองหก เจ็ด สองหกแปด สองหกเก้า เนี่ยมันจะมีอยู่เจ็ดขานะ แล้วมันจะไป อีกเส้นหนึ่งจะไปรับไฟจากไฟบ้านมาแล้วมาแปลงเป็นไฟเรียกผมขอไฟสามร้อยแล้วกัน เดี๋ยววิ่งเข้ามานะครับ เข้ามาครบวงจรที่ ตัว ไอ ซี ตัวนี้มันจะสวิตช์นะครับ มันจะกำเนิดความถี่เป็นสวิตช์มา แล้วก็ พอด้าน output ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นไฟประมาณห้าโวลต์ นะครับ มีการป้องกันนะครับ แต่เนี่ย เขาบล็อกไว้ที่ สิบสอง แต่ในโปรแกรมหรือว่าในตัวที่ ที่เป็น วงจรนะครับ ตัวนั้นนะมันห้าโวลต์นะครับ อันนี้ก็ป้องกันอันนี้มันเป็นตัวส่วนที่ดีคือการป้องกันแรงดันไฟ ไฟเกินนะตัวนี้ ส่วนใหญ่ที่เสียพวก ไอ ซี พวกนี้ที่มันจะพังก็คือ มันช็อตระเบิดพังไปเลยครับมันไหม้ไปเลย ระเบิดเบอร์หายไปเลยครับตัวเนี้ย แล้วพวก Zener เนี่ยถ้ามันพังก็คือมันจะสละชีพตัวเองช็อต ครับ ไอ ซี พัง Zener ช็อตนะครับ ถ้าเปลี่ยนที่เปลี่ยนยกแผงเลย บางครั้งเนี่ยต้องเปลี่ยนไอ้เจ้าตัว optocoupler ตรงนี้ด้วยเนี่ย เยอะครับตัวนี้ถ้าเกิดมันมันพังนะ ส่วนใหญ่ผมจะไม่นั่นนะผมซื้อใหม่เลย มันง่ายกว่า มันต้องมานั่งปวดหัวหาเนาะแล้วก็ไม่คุ้มด้วยนะครับ นะครับ ก็คือนี้เป็นแนวทางภาคทฤษฎีนิดหน่อยนะครับ เล่าให้ฟังนะว่า มันเป็นแบบนี้นะครับ เวลาไล่วงจร ก็มาไล่กันเล่าสู่กันฟังนะครับ ปัญหาของกล้อง ของจากจีนนะครับ มันมันทำมาแบบว่า ประหยัดมาก เสาไม่มีครับ เสามันอยู่ข้างในนี้ แกะดูแล้ว แล้วก็ ปัญหาที่พบก็คือ ตัวอะแดปเตอร์นะครับ ของมันเนี่ย มันจะเสื่อมมันจะพังไปก่อน นะครับ ตัวเนี้ย มันบอกว่ากระแสที่ปล่อย output ออกมาเนี่ย คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า มันเหมือนมันจะพอใช่ไหมครับ เดี๋ยวลองดูอาการมันนะ เจ้าตัวนี้นะมันพังไปแล้ว นะเสียบ นี่ผมเสียบไปแล้วนะ นิ่งเลยนะ
เริ่มระบบ
มันจะช้าเลยนะ โดยปกติมันจะ มันจะพูดทักทายมากกว่านี้นะครับ ถ้า ถ้ามันดี เงียบ
ระบบเริ่มต้นในการเริ่มต้น การเชื่อมต่อ Wi-Fi การเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จสมบูรณ์
เดี๋ยวสักพักมันจะดับไป ทีนี้เอาตัวขนาดกระแส สองจุดสี่ นะฮะ ปล่อยกระแส สองจุดสี่ มาที่ตัวนี้ อะแดปเตอร์ สองจุดสี่ จริงใช้ตัวนี้ก็ได้ แต่จะมาดูกระแสเริ่มสตาร์ทของมัน เราจะดูกระแสเริ่มต้นของมันว่ามันจะเท่าไหร่ มันจะเริ่มสตาร์ทบูต ที่ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ
เริ่มระบบ
นะฮะ ปัญหาที่เจอมาหลายตัวแล้ว ที่ว่าอะแดปเตอร์พังแล้วมันชอบน็อก นะครับ นอกจากปัญหามดเข้าแล้วนะ แล้วก็ขึ้นมากินกระแสอยู่ที่ สองร้อย มิลลิแอมป์
ระบบเริ่มต้นในการเริ่มต้น
แล้วก็วิ่ง
การเชื่อมต่อ Wi-Fi
วิ่งขึ้นไป เจ็ดร้อย เลยนะครับ วิ่งขึ้นไป เจ็ดร้อย ไอตัวที่มันกินกระแสมากสุดคือตัวมอเตอร์ที่มันหมุนๆอยู่เนี่ย
การเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จสมบูรณ์
นะครับ กินอย่างน้อยเนี่ย ต้องจ่ายให้มันเนี่ยประมาณครึ่งแอมป์ แต่ตัวนี้ที่มันบอกมา หนึ่งจุดห้า เนี่ย ใช้ไปสักพัก มันก็จะเสีย มันมาที่โหมดที่มันรอ รับคำสั่งหรืออะไรนะ โหมด standby อยู่ที่ สามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ถ้าเปลี่ยนตัวนี้มันก็หายแหละ หาย ครับ ก็จะลองเปลี่ยนลองใช้ดูนะครับ แต่ว่าเจอหลายตัวแล้ว นี่นะครับ เปลี่ยนเลยครับ เอาของที่ดีมาใส่แบบนี้ก็ได้นะฮะเนี่ย สองจุดสี่ นะครับ ของยี่ห้ออะไรก็ได้ อันนี้ผมเอาของ Oppo มาใส่ แต่เจ้าตัวนี้มันก็ก็ดีนะเนี่ย มันบอกกระแส แต่เราไม่จำเป็นที่เราเอาตัวนี้ไปติดเนี่ย นี่ครับแค่ใช้แค่นี้เองเปลี่ยนที่นี่ครับ มันก็พอจะใช้ได้แล้วครับ